ไม่วันหยุด
มันก็ยังไม่ติดเท่าไหร่หรอกแต่ตอนกลับน่ะติด แต่ตอนกลับผมกลับมาไม่เท่าไหร่นะ ตอนกลับมาก็ได้มันก็ออกมาได้เรื่อยๆ
อืมอืม
ขิงไม่มีนะพี่
ผมผมเอาผมพอ
เข้าไปฐานผิดแล้วร้านปิดปิดไว
พอผมออกมาผมหาหาไอ้
จ้ะ แยกแยกไหม
เส้นออกมาทางไอ้เส้นวิภาวดีให้ได้
สี่หรือสิบนะหูผมไม่ดีสิบ
<laughs> ออกมาทางรังสิตง่ายกว่า
แยกแยกหูไว้ดิ
แยกหูให้
หูมันไม่ได้ยินไปข้างหนึ่ง
นี่เอาละพ่อค้าขายไปขายมาหูไม่ดีละ
หูอื้อซะแล้ว
มันนอนไม่พอหรือนอนไม่หลับ
โดนเมียตบมาดิ
เปล่าเปล่าทะเลาะกับข้างบ้าน
อืม
เขาเปิดเพลงเสียงดังไงนอนไม่ได้เลย
เหรอ อืม โอ้ปัญหาโลกแตกกันนะ
แม่นวันหยุดไงเขาเขาก็พูดทำนองว่าขอหน่อย
ถ้าถ้าถ้า ถ้าเคยดูไอ้ ดูเปล่าไม่รู้นะดูไอ้โหนกระแสของหนุ่มกรรชัยอ่ะโอ้ปัญหาโลกแตกกันนะไอ้เพื่อนบ้านเนี่ย
ไม่นี่ญาติกัน หนักกว่าอีกพี่หนักหนักกว่าคนอื่น
<laughs> นั่นแหละ
คือไม่ก็ขายไม่ออก
<laughs>
ใช่พูดก็ไม่ได้เดี๋ยวยิงป้งปังกันอีก
อืม เออ จะด่าก็ไม่ได้แม่งหาว่านู่นนี่นั่นอีก ไอ้ญาติตัวแสบเลย ยืมตรงยืมตังค์นี่โอ้ยตายหากันหมด
ผมว่าผมผมไม่ได้ยินเสียง
ไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้โอ้โหถ้าญาติยืมตังค์เนี่ยโอ้บรรลัยเกิด เกิดน้อยเกิดมากก็ว่ากันไป
ขอบคุณครับ
พรุ่ง <coughs> พรุ่งนี้โรงงานเปิดออกมาได้โอ้โห
ขายได้เนี่ยโรงงานเปิด
มันหลาย
ยังไม่ทันติดเตาแล้วมาแล้วเซ็นข้าวเหนียวหน่อย
ใคร
คนเดิม
ไอ้ปานน่ะ
ป๋าอีกแล้ว
โอ้แกมาแกก็ยังโอเคอยู่แกพอถึงเวลาแกก็มาจ่าย
ไม่ใช่ใช่แกไม่ได้หลบเหมือนติ๊กชิโร่ไง
แกไม่ได้หลบเนาะพอถึงเวลาแกมาแกก็มาจ่ายเนาะ
<laughs> อุตส่าห์อุตส่าห์ว่าจะไม่ได้ยินชื่อไอ้
เอาเอาสมมติเอาเอาเราก็ไม่ได้ว่านะพี่เอาเอาพูดกันตามจริงอ่ะเรา
อื ม
เราก็เห็นน่ะอ่าเอาง่ายๆนี่อ่ะเขาเห็นว่าแกมาเอา พอถึงเวลาเงินออกแกก็ขี่รถมาให้เลยนะแกไม่เคยงี่เง่านะมันต้องมาจ่ายวันนู้นวันนี้
ผมก็แปลกใจนะ คนที่เราดีกับเขาเนี่ยทำไมเขาไม่รักษาน้ำใจเราแปลกนะ
แปลกเลย
แทนที่จะรักษาน้ำใจเราเออครั้งหน้าครั้งต่อไปเออ
จ้องเขาจ้องแต่จะเอาเปรียบเรา
เออมึงเอ้ย
เดี๋ยวคิดว่าเราใจดีไงก็ต้องยอมเขาเนี่ย
กูเอ้ยอะไรเงี้ย เออมันมันหรือมันมองเราเป็นของตายเปล่าวะ
ใช่เขาเห็นเราเป็นของตายไงจะมาหาตอนไหนก็ได้
ก็เหมือนก็เหมือนเมื่อก่อนอ่ะก็เหมือนไอ้ที่ว่าตะบันแกขายข้างในนะแกก็บ่นทุกวันนะว่าอะไรนะพอเวลามาเซ็นมาเซ็นบ้านแกแต่เวลาพอเวลามีเงินสดมาซื้อบ้านอื่นอย่าง
อืม ใช่ไง เหมือนกัน อ่า ได้
เป้า
เงี้ย
ประมาณ
แตกไหม
อ่าใช่
เดี๋ยวเย็บให้
โอ้ยมันแตกอะไร
เวลาเงิน
ไม่เป้าแตกเดี๋ยวจะเย็บให้
ก็อย่างที่ว่าพอเวลาตังออกปุ๊บก็จ่ายแก
เออ
เซ็นพันหนึ่งจ่ายสี่ร้อยอย่างเงี้ยโอ้แกก็
เออ
ก็เข้าใจ
แล้วพอเวลามีเงินอ่ะซื้อที่อื่นนะซื้อกินที่อื่น
ใช่ไม่ที่อื่นไปนู่นเลี้ยงคาราโอเกะเลี้ยงกินใครเทไหนเฮนั่นได้
อันนี้ไม่ใช่ตะวัน อันนี้เป็นไอติ๊กแล้ว
ไม่ที่น้องไม่โอเคตอนนั้นแค่แค่แบบเอ้า เขามาเซ็นเซ็นไม่ได้กินเองเซ็นเพื่อเอาไปเส้นป๋าที่ขี่รถไปฉะเชิงเทรา
อื ม
ไปยืมตังค์เลย
อ๋อตาชาติตาชาติตาชาติ
ป๋าแล้วป๋ามาเล่าให้ฟังผมก็เลยไม่ไม่พอใจเลยผมบอกไม่โอเคป๋า ไม่ได้เซ็นกินเองนะเอาเขาเรียกอะไรเอาของเราไปต่อเงินน่ะ
อันนั้นคือตาชาติตาชาติตาชาติ
ของเส้นอะไรเงี้ยก็เลยบอกไม่เอาแล้ว
พอเงินออกกูก็หนีกูก็หนีมึงก็หนีอย่างเงี้ย
แล้วแบบ อืม
อืม
มันก็ไม่ใช่อ่ะ มันจะมาเราเราจะมาเราพูดง่ายๆมาหลบหน้ากันเพื่ออะไรอ่ะ
ใช่
ไอ้นั่นก็มาตีฝากผม ไอ้นี่ร้านนู้นก็มาตีฝากผม สรุปแล้วอีหยังวะเนี่ย โอ้ยกูไปยุ่งยากน้ำสัว
เป็นคนกลางไงเป็นพ่อซื้อพ่อซื้อ
เข้าใจ ผมไม่ใช่ว่าผมไม่เข้าใจไอ้
คนกลาง คนคนกลางกัน
ร้านค้าเด้อ
นะไอ้ที่สำราญคนกลางก็โดนหนักเลยเขา
ผม
ขามันเปื้อนนะหนุ่ม
ไอ้ไปถามเราให้หน่อยเด้อพี่ไป
ไอ้โบ้ เอ๊ะมึงนี่มันเด็ด
ไปถามเขาให้หน่อยน้องไปถามเขาให้หน่อยโอ้ยมันเกี่ยวอีหยังกับข่อยวะ
อ่อนอ่อน
วันนั้นก็ถึงเราไปบอกยังไงมันก็ไม่นี่หรอก
อืม อืม
ก็ยิ้มอย่างเดียว
มันจะเกลียดปะมันจะเกลียดปากเราด้วย
มันจะถามเราดิเงินก็ไม่ใช่เราคิดอีกอย่างหนึ่งคิดกับไอ้แค่เงินก็ไม่ใช่เงินเราอย่างเงี้ยมึงมาทวงเหรออะไรอย่างเงี้ย
ไอ้มนุษย์พวกเนี้ย อืม อืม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 
จิบตังค์เลยดิไม่ได้เอาไม้
ซื้ออะไรอ่ะ
ตุละตรงนี้มาด้วย
ไม่บอกไปซื้ออะไร เหล้า
เออ ว่าเอาตังค์ใส่ ใต้บอกผมไม่มี
โดนปล้นเหรอโดนปล้นไปแล้วเหรอ
โดนพ้น ไอ้ร้อยหนึ่งแล้วตรงนี้ด้วยเหลือให้ดอกสิบบาท
ครับ ครับ ไม่ใช่ก็ให้พี่ไข่ไปก็ได้เผื่อน้องมาไม่ทันฝากฝากร้านไข่ไปก็ได้
ให้ใคร อ๋อ
บอกว่าไอ้ ค่าลอตเตอรี่ค่าอะไรก็ว่าไป
เออเดี๋ยวฝากไว้เด้อ
เขาไม่ถามหรอก ครับเผื่อน้องมาไม่ทัน
มาทันไม่ทันแล้วก็ เจอ ตอนไหนก็ให้ตอนนั้นก็ได้
ครับครับ
แล้วดอกยี่สิบ
ไม่ต้อง ให้ทำไมล่ะ
ไอ้โบ้โอ้โห
โอเคครับ หากใครชอบใคร
ไม่
นั่นก็กดไลค์กด
ร้อนเลย
Subscribe กดแชร์กดติดตามน้องด้วยเด้อสำราญบ้านนาครับผม